มันเหมือนจะเต็มกว่าว่ะ เฮ้ยจะวิ่งกันเลย
มีฝรั่งเลยครับฝรั่ง นั่นเดี๋ยวมั่วอย่างแล้ว นี่ตรงนี้ดีกว่าสวยว่ะ เดี๋ยวเพิ่ง ถ่ายวิดีโอ
พี่น้อง เข้าสู่สนาม ต่อสู้เทียมคืนประเทศไทย คือสะพานปิ่นเกล้า
นี่บนสะพานปิ่นเกล้าครับ
สะพานแห่งนี้
อันนี้สะพานปิ่นเกล้าครับโอ้โหคนเยอะมากเลยอ่ะ
อีกไม่เกิน 60 ชั่วโมงเราก็จะมาประกาศชัยชนะร่วมกับพี่น้องคนไทย
ล้นนะ
เวลาของกูหมดแล้ว ไม่มีเวลาไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการประเทศชาติน้องผมบอกว่ามีทางเลือกสองทางหนึ่งรัฐบาลกูลาออก สองไปตายซะ เราเจ็บใจที่ท่านทำกับเรา
หยุดก่อนหยุดก่อน
ในฐานะที่เราเป็นลูกหลานของคนไทย
เดี๋ยวหลง
เราพูดดีแล้วก็แล้วท่านก็ยังนิ่งเฉย ยังจะหาหนี้มาทับถมให้ลูกหลานเราต่อไปเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกูจะไม่พูดดีกับมึงอีกแล้ว กูไม่ให้เวลามึงอีกแล้ว รัฐบาลปู ต้องออกไปอย่างเดียว ก็บอกแล้วไง เมื่อใจดี ก็ปล่อยให้บริหารประเทศชาติ กูยี่กูยำ เที่ยวตะแลบแตะแต่ คนตะแลบแตะแต่เที่ยวขายชาติอยู่ตลอดไป สุราษฎร์ธานีมาแล้ว พี่น้องสุราษฎร์เมืองคนดีมาช่วยชาติแล้ว พี่น้องที่รักครับ ท่านมาถูกที่มาถูกเวลาพาคนดีมาไล่คนเลว พี่น้องจังหวัดตรังก็มาแล้ว
อยู่นี่แหละ
พี่น้อง คน พิปูนก็มาแล้
ไปไกลเลย
ว คนพิปูนมาแล้ว ขบวนใหญ่ คนปากใต้มา2 วันกับ1 คืนมาด้วยใจ ไม่ได้จ้างมา เจอกับเรือไปยังมาถึงกรุงเทพ พี่น้องสงขลาก็มา ผมคนอีสานมาต้อนรับพี่น้องชาวภาคใต้ด้วยใจ ไม่มีใครจ้างมา มาทวงคืนประเทศไทยไปกับพี่น้องคนไทยทุกคน ขอเสียงดังๆที่หัวใจรัฐบาลโจรร้าย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้อง
มากี่คนเนี่ย
สองคน
ผมหายจากหน้าจอประกาศว่าไปไหนก็มาร่วมสู้กับพี่น้อง
แล้วเลย กำลังหาพวกอยู่เนี่ย
เออ
ผมไม่อยาก
มารถใครกัน
หน้าจออีกแล้ว
เองรถเอง
เอารถเองมา
สองคน
รถจอดฝั่งนู้นเนี่ย
จอดนู้น แจ๋วเลยมีที่จอดรถอย่างดีเลย
ตรงไหนล่ะ
นี่แหละบนสะพานนี่แหละยาวไปเลย
เอาพี่อาไปเหรอ
เอาเก๋งมา
กลับตอนไหนจะกลับด้วยเรากลับคนเดียวเนี่ย
มาไงอ่ะ
ได้ดิ
เดี๋ยวพี่ยังกลับมินบุรี
อ๋อได้
มารถเมล์
ไงอ่ะ
ฮะ
มาไง
มารถเมล์
ได้ ได้
ยอดมากเลยพี่อ้อย
มาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย เดินมาเลยเดินไปเลย ออกไป มันนี่มันนี่ มัน โอ้ยเยอะเยอะจริงยอมเลยเนี่ย อยู่ไม่ได้หรอก อยู่ไม่ได้หรอก ออกไป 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 ครับ ได้พี่อ้อยถึงเรื่องมาครับผมนะ พอเดี๋ยวพี่อ้อยถึงแล้วผมอาจจะอยู่แถวราชดำเนินอะไรเงี้ย บอกไว้นะเดี๋ยวหาย ออกไป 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 ออกไป
นี่หาย
ออกไป ออกไป
โอ้โหนี่ทุกคนดิ ทุกคนดิ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้หรอก